สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พามาเที่ยวนะครับ ที่หนองหานจังหวัดสกลนครนะครับ ขี่รถเที่ยวหนองหานนะครับ ที่ฝั่งหนองหาน ชมบรรยากาศรอบนอกนะครับผม จะมีศาลานั่งเที่ยวนะครับศาลานั่งเที่ยว ขับช้าๆนะครับ ตำบลท่าแร่อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร นี่สาวมาพักผ่อนกันที่ศาลา พื้นที่กว้างมากนะครับ ชมไปเรื่อยนะครับท่านผู้ชมชมไปเรื่อยๆ โอ้ทางโน้นจะเวิ้งใหญ่นะครับ ทางโน้นจะเวิ้งกว้าง ลูกหูลูกตาเลย มองไกลๆจะเห็นชาวบ้านเขาขี่เรือนะครับเขาทำอะไรกัน สายนี้วิ่งรอบหนองหาน หนองหานตำนานมหาเทพ ทำไม ไม่ได้ตำนาน นี่ตำนานมหาเทพ เรื่อยๆนะครับบรรยากาศรอบๆ ตอนนี้ก็สี่โมงเช้า แบบนี้นะครับชาวบ้านขี่เรือ ขับช้าๆขับช้าๆ ถ้าขับไวจะเวียนหัว โอ้เห็นโดนชาวบ้านนะครับ เดี๋ยวมองดูไกลแบบต้องขยาย โอเคจอดขยายขยายแป๊บ ซูมมาใกล้ๆนะครับซูมมาใกล้ๆ สุดลูกหูลูกตาเลยนะครับหนองหานสกลนคร ตำนานผาแดงนางไอ่ ดูนะครับ ของใหญ่มากครับสุดลูกหูลูกตาเลย นี่ครับพอดีเรามาขี่รถเที่ยว จอดแป๊บนึง โอ้ มันมีเวลาปิดเปิดเข้าด้วยนะครับ นี่เรือ ดูนะครับดูดูชาวบ้าน โอเคเดี๋ยวย้อนกลับก่อนแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ